อุ้มศพคามือเลยอุ้มศพคามือเลย อุ้มศพคามือเลยเฮ้ยอย่าปล่อยดิเอา มันอุ้มศพคามือเอามาก่อนดิ
ลงได้แล้ว
มาเอาสักไหน
ไป
โอ้ตำรวจไม่ยิงเขาแล้วให้หมอมาอุ้มผมไปอะครับ What the fuck งง
เอารถแวนไปอุ้มไม่หายหรอก
ผมก็ตัด15ดวงด้วยนะครับ
เอาไปเหินเอาไปเหินเอาไปเฮียอะไรอ่ะมันไม่รู้รถมันเป็นยังไงอ่ะ
จะดูรถตัวเองอุ้มเหมือนกันไอ้เหี้ย
พี่แบนไม่เอาละพี่
อยากแบบเพิ่มเลเวลอ่ะไอ้เหี้ย
เออบ้าเดี๋ยวดมมา
ยิ่งไม่มี feel เลยช่วงนี้ช่วงไม่มี feel เลย
ร้อน
ตามไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย
1135 1135 113
1125
เออไม่เป็นไรงั้นอ่ะ รอเลยครับ
หลงวนดูด้วย อยู่อ่ะรถอ่ะ เยอะเยอะเลยอ่ะ
เป็นว่าเยอะ
เยอะเยอะ
เลยอ่ะ
เยอะกว่าด้วย
มันอื้อเลยอ่ะ
ทำไมมัน
30
เยอะนี่หน่อย
ตามมันขับตาม ไม่หายหรอกเชื่อกูดิ ขับตามมาล่ะ
มันเสียเขาแบบเล่นเหรอ
ฟังนะเว้ยคนมันเยอะก็จริงนะเว้ยแต่กูว่ามันอ่ะอุ้มไม่หายหรอกไอ้เหี้ยเวลาเนี้ย
สวัสดีตอนบ่าย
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 พวกมีชิโร่พลอยอ่ะพี่ไม่อยากให้ลงรถเลยนะ
ได้พี่
ถ้าหนีถ้ากูหนีนะเพื่อน
หนีไปก่อนเลยให้มันอุ้มมาให้มันโดนจับไป
ถ้ารู้ว่าแพ้ใคร
เราก็ไปตามช่วยเพื่อน
ขึ้นรถแค่ได้มึงขึ้นไปก่อนอ่ะมันไม่จำเป็นต้องรถตัวเองนะเว้ย
มึงฟังไว้เนี่ยมีน้อยอ่ะแต่โผล่มาให้เล่นพอไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าลืมกดล็อกรถทีหนึ่งด้วย
แล้วดูแม่งดิโผล่มาเฮีย30นะ
ใครไม่มีกล่องซ่อมเอาเปล่ากูมีสาม
กลัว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 
กระจายความเสี่ยงเป๋า
กลัวไงสัตว์
เอาป่ะ
เอาไม้กูมา
เอากล่องซ่อมอยู่ป่ะ
469 469เอาไม้ผมก็ได้นะ
ฉากฝนตกอ่ะ
เชี่ย
โจร้องเพลงที่มึงร้องเมื่อกี้
469 469
ติดอยู่ในฤดู
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
ตอนนี้ผมไม่มีภาพแบบว่าตอนจบเลยอ่ะผมแบบเอายาวๆ
เอาแหวน
เขามีคนรอต่อคิวอยู่ ก่อนคือละก้อน
ให้ล่วงอ่ะดิเหี้ย
ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป
เปิดล่วง
ไอ้
ล้อยิงล้อมึงล้อมึงดิ
เมลเล่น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 
ลุมเฟอร์ลุมเฟอร์
ลงไป
ใจเย็นอย่าชนอย่า
ไปลงลงลง
เฟอร์ลุมเฟอร์
เขาจะขึ้นรถอ่ะ
ตันลง
ล่วงไอ้สัตว์
ตันลง
เออแป๊บนึง
อ๋อลุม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 ก่อนโทษทีโทษที
เล่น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 ไปอย่าให้ขึ้นรถนะเว้ย
ลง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 
ตายแล้วตายแล้ว
เล่นปืนเล่นปืนเล่นปืน
มาหลัง
กูเอามันเอากูก่อนเลย
ไปเล่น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 กูล้มให้ล้มตายตายตาย
แล้วมันเอากูก่อนเลยวันนี้
ไอโจไปไอโจไป
อยากขึ้นเยี่ยงเลยครับอยากขึ้นเยี่ยงเลยครับเรื่องแค่นี้เองอ่ะไม่จำเป็นต้องขึ้นเยี่ยงหรอก
เอาไอโจตัวหาย
ผมโง่ไงเอ้ยโทษครับ
ไอโจมึงสีโง่
แล้ววันนี้มันเอาผมก่อนเลย
มึงสีโง่ไอโจ
ไปไปเล่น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 กูเองไปเล่น
ไอ้เหี้ยอะไรนอนเป็นศพอยู่เนี่ยกูถามเลย
เด้งเข้าพุ่มวะวิธีการเด้งแบบใหม่เดี๋ยวไปบอกใครนะทุกคนแอบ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 ไว้ก๊อต วิชาโดดไปแล้วจิ้ว เด้งเข้าพุ่มอีกนิดนึง ไปเข้าพุ่ม อุ้มกูได้เหรอวะ ออกบ้านเลยอะ ไอ้เหี้ยนี่ช้อปปิ้งสบายเลยอะ มึงห่อกูดิไอ้สัตว์มึงห่อกู
ตบตรงนี้เยอะนะบอกเพื่อนหน่อยดิ
บอก
อุ้มไปแค่บางคนที่เหลือแอบไว้ที่เหลือแอบไว้อุ้มไปแค่บางคน
ยังไม่ เข้าไปเอาหน่อยดิฮัลโหลศพ
ไม่ต้องเอามาหมดนะไม่ต้องเอามาหมด
เข้าไปเอาหน่อยศพในขวาเข้าไปหน่อย ศพขวาเข้าไปเอาหน่อย เมลเล่น
มาแล้วตำรวจ
ไม่เอาออกไปให้หมดเลยห่อแล้วออกพร้อมกันให้หมด
ไม่มีห่อไม่มีห่อต้องไปเรเบล
ต้องไปแล้วไม่มีห่อเช็คแล้วโต๊ะ
มันจุ่มในตัวแม่งเลย
ตัวมันไม่มี
ไม่มึงฟังนะเดี๋ยว
ไม่มีห่อ
แล้วออกพร้อมกันนะ
โดนห่อ
ออกพร้อมกันนะ
กันนะรอ
มีกล่องซ่อมไอ้บ้านมีกล่องซ่อมไหม
มี
พี่วิง
มึงเดี๋ยวมึงเอารถเอ้า
โต๊ะ
มึง ไม่รอเดี๋ยวกูจะเอารถมาจอดแล้วรอ
ทำอะไรอยู่นี่แบร์มึงเห็น
รถใครอ่ะ
กูเห็นมึงไปปล้นอยู่เพื่อนกูบอกกูเช็คให้เลย
ไม่มีของ
ข้างหลัง
เฮียนี่มีห่อ
ตำรวจรอนะฮัลโหลมึงดูตำรวจด้วยนะ
ไม่เนี่ยถ้าออกก็ออกพร้อมกันเฮ้ยอย่าเพิ่งใครยืนเฉยอ่ะ
ตำรวจ
หยิบของซ่อมให้ได้เยอะที่สุดอ่ะ
ออกไปทางตู้พร้อมกัน
ตำรวจด้วยยิงล้อตำรวจเลยยิงล้อตำรวจ
ไม่ใครมีปืนสองอ่ะไปยิงล้อ
ปืนสองยิงล้อตำรวจเลย
เอาหมดเลยเหรอ รวยแล้วมั้ง
ไม่เองมึงก็ไปที่อื่นดิ
เอาคันนี้ขับได้ปะ
เพื่อน เอ้ยปืนสองเลยยิงล้อ
ไปไม่ได้ไม่ต้องเอาไป
ไปทิ้งศพไป
อุ้มศพคามือเลยอุ้มศพคามือเลย อุ้มศพคามือเลยเฮ้ยอย่าปล่อยดิเอา มันอุ้มศพคามือเอามันก่อนดิ
ลงได้แล้ว
มาเอาสักไหน
ไป
โอ้ตำรวจไม่ยิงเขาแล้วให้หมอมาอุ้มผมไปอะครับ What the fuck งง
พี่หนูไม่ต้องเป็นคิดมาชุบ
เพิ่งห่อครับไม่ต้องตื่นเต้นเพิ่งห่อ
ไปขับรถ
ได้ กูลืม
ไปขับรถไป เดี๋ยวผมชุบ ออกไปหมดแล้ว
เก็บดอกไม้มาไอแอ
ใช่ครับ
กลับมาครับ
กลับครับ
ก็ขอต้องพี่ก็ขอกลับมาพี่
หมอขอใส่ปินนะ
ครับ
หมอบัก
โอเคครับเดี๋ยวหมอไปอ่ะ ใช่ไหม
โอเค
ไอชานมอุ้มไปหน่อยอันนี้ชุบที่เนี่ยที่ไม่ห่อ
รถระวังรถระวังรถ พี่ขึ้นก่อน
เดี๋ยวพี่ขับไปอุ้มมา เดี๋ยวมา
อุ้ม
ยังไม่มีดีวะ
ทำนะครับขออนุญาตอุ้มอีกแบบ
นี่อันนี้ไม่เกี่ยว
ออกจากมือข้าทำไมวะ
หมอไม่มีที่ชุบงงวะหมอไม่มี AED หมอไม่มี med kit
พี่ก๊อต
ว่าไง
พี่ว่า R8 ล็อกปะ
ทำไมไปอยู่นั้นน่ะ ไปดูดิมึงไปดูดิมึงก็ไปดูดิวิ่งไปดูดิ
ไป
เฮ้ยอย่าไปไปสู้อย่าไปสู้อย่าไป
สู้อย่าไปสู้อย่าไปสู้อย่าไป
สู้ขึ้นมาเออ
พี่หมีไปได้เหรอ
อันนี้ขึ้นรถหมอไม่ได้
คนนึงไปไม่ได้นะผมแดงอ่ะ
มันเพิ่งเกิดไม่ใช่เหรอคุณหมอเป็นคนชุบ
ผมเพิ่งเกิดนะครับ
ใช่
ใช่ตำรวจชุบเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คือนั่งมันก็ได้มั้งเพราะอุ้มมันเยอะแล้วอ่ะเดี๋ยวมัน ใช่ครับ
เพราะหมอชุบอะ
พวกผมล้มหมดเลยครับหมอ
ใช่ครับ
ฝากจดเคสหน่อยผมกำลังกลับโรงพยาบาล
อย่านั่งรถหมอว่า สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เว้นบ่ายทิ้งไว้รับเคสนอกนะเว้นบ่ายอ่ะ ข้างในชุบห้องสาม
โอ้ลอย ชุบให้หน่อย นอน
ขึ้นไหมครับ
พี่กอช่วย recheck หน่อยดิพี่ใครหายไป
ขึ้นครับจีโน่
จะได้ดู
โอเคเพื่อน เห็นแล้วใช่ปะ
ห้องนี้เหรอ
มือให้หมอดิให้กูทำไมล่ะ
โทรศัพท์ผมโดนปล้น
นี่เปล่าเลย
834
พิมพ์หนึ่งแล้วก็คืนมา